สนับสนุนโดย
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่การรายงานข่าวท้องถิ่นจากสำนักข่าว GTV NEWS ดิฉันจิดาภาอาจค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ เรามาติดตามสถานการณ์ของผู้ติดเชื้อไวรัสโควิด -19 ประจำวันที่ 30 ธันวาคม 2564 กันค่ะ เฉพาะในเขตพื้นที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะ วันนี้เราพบผู้ป่วยติดเชื้อโควิด -19 เพิ่มเติม 26 ราย ผู้ป่วยสะสมอยู่ที่ 19,944 ราย รักษาหายแล้ว 20,077 ราย และผู้เสียชีวิตมีเพิ่มเติม 1 รายเป็น 122 รายค่ะ เฉพาะในเขตอำเภอหัวหินนะคะ พบผู้ติดเชื้อไวรัสโควิด-19 เพิ่มเติม 7 ราย อำเภอปรานบุรี 7 ราย อำเภอ300ยอด 6 ราย อำเภอกุยบุรี 1 ราย อำเภอเมืองประจวบคีรีขันธ์ 1 ราย อำเภอบางสะพาน 3 ราย อำเภอบางสะพานน้อย 1 ราย และในเรือนจำอีก 1 รายค่ะ และสำหรับสถานการณ์ของผู้ติดเชื้อไวรัสโควิด -19 ในประเทศไทยนะคะ วันนี้เราพบผู้ป่วยติดเชื้อโควิด -19 เพิ่มเติม 3,037 ราย ผู้ป่วยสะสมอยู่ที่ 2,191,461 ราย รักษาหายแล้ววันนี้ 3,115 ราย เสียชีวิตเพิ่มเติม 25 ราย เป็น 21,578 รายค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ เรามาเริ่มต้นข่าวแรกกันที่ จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ได้เปิดศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลปีใหม่ปี 2565 ค่ะ วันที่ 19 ธันวาคม 2514 ที่บริเวณลานหน้าศาลากลางจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ นายเสถียรเจริญเหรียญผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เป็นประธานในพิธีเปิดศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลปีใหม่ปีพ.ศ. 2515 จังหวัดประจวบคีรีขันธ์เพื่อป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนน ซึ่งจะนำไปสู่การลดอัตราการเกิดอุบัติเหตุ การเสียชีวิต และการบาดเจ็บ พร้อมทั้งสร้างความปลอดภัยให้กับประชาชน และให้ทุกคนห่างไกลจากโควิด -19 ห่วงระหว่างวันที่ 19 ธันวาคม 2514 ถึงวันที่ 4 มกราคม ปี 2515 โดยมีตำรวจ ทหาร หัวหน้าส่วนราชการ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เจ้าหน้าที่สาธารณสุข หน่วยงานภาคเอกชน อาสาสมัครกู้ภัย และเจ้าหน้าที่ภาคีเครือข่ายรณรงค์ลดอุบัติเหตุทางถนนที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมในกิจกรรม โดยมีเป้าหมายหลัก ซึ่งเน้นมาตรการบังคับใช้กฎหมายอย่างจริงจัง ควบคู่ไปกับการรณรงค์ประชาสัมพันธ์ กระตุ้นเตือนและสร้างจิตสำนึกที่ดีในการใช้รถใช้ถนนเป็นหลัก เพื่อให้ประชาชนได้ตระหนักและปฏิบัติตามกฎหมายจราจรอย่างเคร่งครัดในทุกเส้นทาง ตลอดจนเพิ่มบทบาทการมีส่วนร่วมของอาสาสมัคร ภาคประชาชนจิตอาสา โดยเฉพาะในระดับหมู่บ้านและชุมชนให้มามีส่วนร่วมในการลดอุบัติเหตุ โดยปีนี้ใช้ชื่อการรณรงค์ว่าชีวิตวิถีใหม่ขับขี่อย่างปลอดภัยไร้อุบัติเหตุ เพื่อให้ประชาชนเดินทางอย่างสุขใจกับชีวิตวิถีใหม่ที่ห่างไกลอุบัติเหตุในช่วงเทศกาล สำหรับมาตรการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนน 5 มาตรการหลัก จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ได้แก่ 1. มาตรการด้านการบริหารจัดการ 2. มาตรการด้านการลดปัจจัยเสี่ยงด้านถนนและสภาพแวดล้อม 3. ด้านลดปัจจัยเสี่ยงด้านยานพาหนะ 4. ด้านผู้ใช้รถใช้ถนนอย่างปลอดภัย และ 5. ด้านการช่วยเหลือหลังเกิดอุบัติเหตุ ตลอดจนมุ่งเน้นลดพฤติกรรมเสี่ยงหลักที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุได้แก่ ขับรถเร็วเกินกฎหมายกำหนด ดื่มแล้วขับ ไม่สวมหมวกนิรภัย และไม่คาดเข็มขัดนิรภัย โดยบูรณาการการปฏิบัติงานร่วมกันระหว่างหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน และภาคประชาชน อาสาสมัคร จิตอาสาพระราชทาน และองค์กรสาธารณกุศล เพื่อลดความสูญเสียในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน จากปัญหาอุบัติเหตุทางถนนให้ได้มากที่สุด ควบคู่กับการเฝ้าระวังป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด -19 ทั้งนี้จังหวัดประจวบคีรีขันธ์มีเป้าหมายลดการเกิดอุบัติเหตุให้น้อยกว่า 54 ครั้ง ผู้เสียชีวิตน้อยกว่า 5 ราย และผู้บาดเจ็บน้อยกว่า 54 ราย ส่วนการตั้งจุดตรวจกวดขันวินัยจราจรจังหวัดประจวบคีรีขันธ์มีจำนวน 22 จุดใน 8 อำเภอ ทั้งบนเส้นทางสายหลักและสายรอง ขณะที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะร่วมกันตั้งจุดบริการประชาชน เพื่อให้เป็นจุดแวะพักผ่อนคลายความเมื่อยล้ารวม 47 จุด จังหวัดเพชรบุรีได้เปิดศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนในช่วงเทศกาลปีใหม่ 2565 ค่ะ นายณัฐวุฒิเพชรพรหมสอนผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรี เป็นประธานศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลปีใหม่ปี 2565 จังหวัดเพชรบุรี โดยมีเจ้าหน้าที่สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดเพชรบุรี ส่วนราชการเจ้าหน้าที่ทหารตำรวจ เจ้าหน้าที่อาสาสมัครทั้งภาครัฐและภาคเอกชนเข้าร่วม ที่บริเวณแยกท่าศาลาอำเภอบ้านลาดจังหวัดเพชรบุรีนายณัฐวุฒิเพชรพรหมสอนผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรีเปิดเผยว่าสำหรับช่วงเทศกาลปีใหม่มีวันหยุดยาวติดต่อกันหลายวัน ประชาชนใช้รถใช้ถนนเดินทางสัญจรกลับภูมิลำเนาและท่องเที่ยวเป็นจำนวนมากทำให้มีความเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุทางถนนสูงกว่าช่วงปกติ การดำเนินการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลปีใหม่ถือเป็นภารกิจสำคัญที่หน่วยงานทั้งภาครัฐ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ภาคเอกชนและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต้องเตรียมความพร้อมและดำเนินการตามมาตรการแผนปฏิบัติการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลปีใหม่ปี 2565 เพื่อลดความสูญเสียและทรัพย์สินของประชาชนจากอุบัติเหตุ ซึ่งช่วงเวลาดำเนินการเข้มข้นระหว่างวันที่ 30 ธันวาคม 2514 จนถึงวันที่ 4 มกราคม ปี 2565 จะมีการบังคับใช้กฎหมายอย่างเคร่งครัด เข้มงวดและจริงจัง สำหรับสถิติอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลปีใหม่ ส่วนใหญ่เกิดกับรถจักรยานยนต์ สาเหตุมาจากการเมาสุราและตัดหน้ากระชั้นชิด ทั้งนี้จังหวัดได้จัดตั้งศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลปีใหม่ ปี 2515 ณ สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดเพชรบุรีชั้น 2 ศาลากลางจังหวัดเพชรบุรี หากประชาชนประสบปัญหาในการใช้รถใช้ถนน สามารถโทรศัพท์แจ้งได้ที่หมายเลข 032-426-230 หรือหมายเลข 191 นายอำเภอชะอำได้เปิดประชุม 4 สภาอบต.ในเขตเมืองชะอำครั้งแรกค่ะ วันที่ 19 ธันวาคม 2514 ผู้สื่อข่าวรายงานว่า หลังจากที่คณะกรรมการการเลือกตั้งจังหวัดเพชรบุรี ได้มีมติเห็นชอบให้ประกาศผลการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่น และผู้บริหารท้องถิ่นในเขตอำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรี วันนี้เป็นการเปิดการประชุมสภาองค์การบริหารส่วนตำบลครั้งแรก ตามพระราชบัญญัติสภาตำบล และองค์การบริหารส่วนตำบลปี 2537 และที่แก้ไขเพิ่มเติมตามระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยข้อบังคับการประชุมสภาท้องถิ่นปี 2547 แก้ไขเพิ่มเติมถึงปี 2554 โดยนายภัคพัฒน์ ส่งวัฒนายุทธในอำเภอชะอำได้เป็นประธานเปิดงานการประชุมสภาองค์การบริหารส่วนตำบลครั้งแรก ตามพระราชบัญญัติสภาตำบล และองค์การบริหารส่วนตำบล ณ ห้องประชุมอบต.สามพยา อบต.ห้วยไทรเหนือ อบต.หนองศาลา และอบต.ไร่ใหม่พัฒนารวม 4 แห่ง โดยมีปลัดในแต่ละองค์การบริหารส่วนตำบลรวม 4 แห่ง ได้เป็นผู้อ่านประกาศอำเภอชะอำเรื่องเรียกประชุมสภาองค์การบริหารส่วนตำบลครั้งแรก และนายอำเภอชะอำกล่าวเปิดการประชุมสภาองค์การบริหารส่วนตำบลครั้งแรก ทางนี้ในที่ประชุมได้ดำเนินการคัดเลือกประธานสภา รองประธานสภาและเลขานุการสภา นอกจากนี้ยังได้มีการกำหนดเริ่มประชุมสมัยสามัญประจำปีสมัยแรกของปีถัดไป และเลือกคณะกรรมการสภาท้องถิ่นทำหน้าที่ตรวจรายงานการประชุมสภาต่อไปในครั้งนี้ด้วย บรรยากาศการประชุมเป็นไปด้วยความเรียบร้อยตามระเบียบพร้อมกันนี้นายอำเภอชะอำได้มอบโอวาทและร่วมแสดงความยินดีกับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลและสมาชิกอบต.ทั้ง 4 แห่งเขตอำเภอชะอำในการบริหารงานท้องถิ่นอีกด้วย ศูนย์สาธารณสุขแนบเคหาสน์ได้จัดพิธีทำบุญเลี้ยงพระค่ะ เวลา 11 นาฬิกาวันที่ 19 ธันวาคม 2514 ที่ศูนย์สาธารณสุขแนบเคหาสน์ นายนพพร วุฒิกุล นายกเทศมนตรีเมืองหัวหิน พร้อมด้วยนายอติชาติชัยศรี เลขานุการนายกเทศมนตรี นายธงชัยพรล้วนประเสริฐ ผู้ช่วยนายกเทศมนตรี นายจิรวัฒน์ พามณี ปลัดเทศบาลเมืองหัวหินและรองปลัดเทศบาล หัวหน้าส่วนราชการและเจ้าหน้าที่เทศบาล เข้าร่วมพิธีทำบุญเลี้ยงพระเพล ณ ศูนย์บริการสาธารณสุขแนบเคหาสน์ โดยมีนางรสสุคนเรื่อนศักดิ์ หัวหน้าศูนย์บริการสาธารณสุขแนบเคหาสน์และเจ้าหน้าที่ศูนย์ให้การต้อนรับ โดยศูนย์บริการสาธารณสุขแนบเคหาสน์ได้จัดพิธีทำบุญเลี้ยงพระเพล นิมนต์พระสงฆ์จากวัดสมอพงษ์สวดเจริญพุทธมนต์ถวายภัตตาหารเพลถวายเครื่องจัตุปัจจัยไทยธรรม ทางนี้เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่คณะเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงาน และอุทิศส่วนกุศลให้กับผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว ศูนย์บริการสาธารณสุขแนบเคหาสน์อยู่ในการควบคุมของกองการแพทย์ กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม มีเจ้าหน้าที่ให้บริการรักษาพยาบาลในและนอกสถานที่ งานวางแผนและจัดการให้การรักษาพยาบาลแก่ผู้ป่วย ให้สอดคล้องกับคำสั่งการรักษาของแพทย์ งานวางแผนควบคุมการปฏิบัติงาน และประเมินผลตามแผนงาน และสนับสนุนแพทย์เกี่ยวกับตรวจวินิจฉัย และให้บริการรักษาพยาบาลดูแลประชาชนในเขตเทศบาลเมืองหัวหิน กองบิน 5 พร้อมดูแลนักท่องเที่ยวในช่วงเทศกาลปีใหม่ พร้อมจำกัดนักท่องเที่ยว 1,500 คนต่อวันค่ะ วันที่ 19 ธันวาคม 2514 ผู้สื่อข่าวรายงานว่า ที่ศูนย์อำนวยการนักท่องเที่ยวอ่าวมะนาวกองบิน 5 อำเภอเมืองจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ นาวาอากาศเอกพรประเสริฐผ่านพบผู้บังคับการกองบิน 5 เป็นประธานในพิธีเปิดศูนย์อำนวยการความปลอดภัยและลดอุบัติเหตุในช่วงเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ประจำปี 2515 พื้นที่ชายหาดอ่าวมะนาว ภายใต้กิจกรรม เติมความสุขให้คนไทยตามแนวทางชีวิตวิถีใหม่จากใจทหาร ปลอดภัยจากโควิด -19 โดยมีรองผู้บังคับการกองบิน 5 เสนาธิการกองบิน 5 หัวหน้าหน่วยงานขึ้นตรงกองบิน 5 ข้าราชการกองบิน และลูกจ้างเข้าร่วมพิธีโดยพร้อมเพรียง ทางนี้เพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกและดูแลความปลอดภัยสำหรับนักท่องเที่ยวที่เดินทางเข้ามาท่องเที่ยวพักผ่อนในบริเวณชายหาดอ่าวมะนาว และเขตพื้นที่รับผิดชอบของกองบิน 5 ในช่วงวันหยุดยาวเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ปี 2515 โดยทางกองบิน 5 จำกัดจำนวนนักท่องเที่ยวที่เข้ามาท่องเที่ยวพักผ่อนวันละไม่เกิน 1,500 คน ตามมาตรการที่กระทรวงสาธารณสุขกำหนด เพื่อความปลอดภัยและห่างไกลจากโรคโควิด -19 พร้อมจัดเตรียมกำลังพลเจ้าหน้าที่หน่วยงานต่างๆ คอยดูแลอำนวยความสะดวกอาทิ ด้านการจราจร เจ้าหน้าที่ทีมแพทย์พยาบาล หน่วยกู้ภัย หน่วยดับเพลิง โยธาและชุดปฏิบัติการเคลื่อนที่เร็วเป็นต้น นอกจากนี้ทางกองบิน 5 ยังเปิดให้เข้าชมพิพิธภัณฑ์อุทยานประวัติศาสตร์สมัยสงครามโลกครั้งที่ 2 ตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกาอีกด้วย สำหรับในส่วนกิจกรรมพิชิตยอดเขาล้อมหมวกยังคงเปิดให้บริการ เนื่องจากยังจำกัดจำนวนนักท่องเที่ยว ด้วยสาเหตุการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 เทศบาลเมืองชะอำได้จัดมาตรการดูแลนักท่องเที่ยวในช่วงเทศกาลปีใหม่นี้ค่ะ วันที่ 19 ธันวาคม 2564 นายนุกูลพรสมบูรณ์สิรินายกเทศมนตรีเมืองชะอำเปิดเผยว่าช่วงวันหยุดยาวต้อนรับปีใหม่ทางเทศบาลเมืองชะอำมีหน้าที่ดูแลนักท่องเที่ยวในช่วงเทศกาลปีใหม่โดยมีเจ้าหน้าที่อยู่ประจำศูนย์บริการนักท่องเที่ยวจะคอยตรวจตาตามแหล่งท่องเที่ยวต่างๆพร้อมเรียกผู้ประกอบการมาทำความเข้าใจเกี่ยวกับการให้บริการค่าบริการควบคุมโรคและมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดอำนวยความสะดวกด้านการจราจรบริเวณชายหาดโดยได้จัดเจ้าหน้าที่เทศกิจพร้อมประสานเจ้าหน้าที่ตำรวจร่วมอำนวยความสะดวกด้านการจราจรให้แก่นักท่องเที่ยวเพื่อป้องกันการจราจรติดขัดตลอดแนวชายหาด 6 กิโลเมตรพร้อมกำชับผู้ประกอบการริมชายหาดทุกรายห้ามเอาเปรียบนักท่องเที่ยวพร้อมฝากประชาสัมพันธ์ถึงผู้ประกอบการทุกรายประชาชนตลอดจนนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาท่องเที่ยวที่ชายหาดชะอำหากพบว่าถูกเอารัดเอาเปรียบและไม่มีความเป็นธรรมสามารถแจ้งได้ที่เจ้าหน้าที่ของเทศบาลเมืองชะอำณศูนย์บริการนักท่องเที่ยวบริเวณจุดชมวิวชายหาดชะอำได้เลย
ในส่วนหน่วยงานเทศบาลเมืองชะอำที่มีความดูแลรับผิดชอบในส่วนของเทศกิจนะครับในเรื่อง ความสะดวก เรื่องควบคุมการบริการของผู้ประกอบการชายหาด นะครับเราก็เน้นย้ำในช่วงของเทศกาลเนี่ยเจ้าหน้าที่จะต้องอยู่ประจำศูนย์บริการแล้วก็อยู่มีการตรวจตาตามบริเวณจุดต่างๆ แล้วก็เรียกผู้ประกอบการ ทำความเข้าใจนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการบริการในเรื่องของค่าบริการก็ดี ในเรื่องของการอำนวยความสะดวกก็ดีแล้วก็ในเรื่องของ การ ประชาสัมพันธ์ในเรื่องของ เกี่ยวกับเรื่องควบคุมโรคในเรื่องของการใส่หน้ากากเรื่องการรับประทานอาหารหรือดื่มสุราอะไรก็ดีนะครับเพื่ออันนั้นก็เป็นการป้องกันในเรื่องของโรคระบาด นะครับแล้วก็ในส่วนของ การจราจร นะครับทางเทศกิจก็จะมีหน้าที่ส่วนหนึ่งนะครับที่จะดูแลในเรื่องของ ชายหาดในเรื่องของ รถยนต์นะครับหรือรถจักรยานยนต์อะไรก็แล้วแต่นะครับเพื่อไม่ให้เกิดการติดขัดเพื่อให้ประชาชนได้ผ่านสัญจรผ่านไปมา ผมเองก็จะได้ประสานทางผู้กำกับอีกทีหนึ่ง นะครับในส่วนของกำลังทางเจ้าที่ตำรวจ ที่จะดูแลในส่วนของสี่แยกชะอำ ทางลงชายหาดชะอำแล้วก็ จัดกำลังเพิ่มเติมไปช่วยกับทางเจ้าที่เทศกิจที่ชายหาดชะอำตลอดระยะเวลาตลอดระยะทาง 5 กิโลเมตรเนี่ยถือว่า ก็เป็นระยะทางที่ยาวพอสมควรในส่วนของชายหาดชะอำครับ
ด้านพันตำรวจเอกวายุภักษ์วงศักดิรินทร์ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรชะอำเปิดเผยว่าช่วงวันหยุดยาวนี้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรชะอำฝากถึงนักท่องเที่ยวผู้ประกอบการบ้านพักพูลวิลล่าช่วงนี้มีการเปิดเมืองท่องเที่ยวมีการจัดงานเลี้ยงสังสรรค์ฉลองปีใหม่ซึ่งเป็นความสุขของประชาชนขอความร่วมมืออย่าเปิดเพลงเสียงดังรบกวนบ้านเรือนประชาชนข้างเคียงก่อให้เกิดความเดือดร้อนรำคาญอย่าให้มีเรื่องยาเสพติดเมาสุราทะเลาะวิวาทซึ่งทุกๆปีที่ผ่านมามีการดื่มสุราเปิดเพลงเสียงดังซึ่งจะนำมาซึ่งการทะเลาะวิวาทจนเกิดอาชญากรรมขึ้นรวมถึงการมีอาวุธปืนซึ่งถือว่าเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายส่วนผู้ประกอบการพูลวิลล่าขอความร่วมมือช่วยคัดกรองผู้ที่เข้าใช้บริการบ้านพักไม่ควรให้เยาวชนเข้าใช้บริการเมื่อเกิดเหตุการณ์ร้ายแรงต่างๆจะมีผลกระทบถึงผู้ประกอบการพูลวิลล่าทุกรายถ้าพบเหตุด่วนเหตุร้ายขอให้รีบแจ้งสถานีตำรวจภูธรชะอำหรือสายด่วน 191 ตลอด 24 ชั่วโมงเพื่อเจ้าหน้าที่จะได้เร่งรีบเข้าไประงับเหตุเพื่อไม่ให้เกิดเหตุร้ายแรงและความสูญเสียแก่ชีวิต
ทางสภ.ชะอำนะครับก็อยากจะฝากถึงในส่วนของนักท่องเที่ยว แล้วก็ส่วนของผู้ประกอบการวิลล่าพูลวิลล่าด้วยนะฮะในส่วนของนักท่องเที่ยวเนี่ย ก็คือว่าการมาเที่ยวนะครับเป็นเรื่องปกติช่วงนี้ถือว่าเป็นช่วงที่มีการเปิดเมืองนะครับมีการจัดงานเลี้ยงสังสรรค์เพื่อฉลองปีใหม่ตรงนี้ตำรวจไม่ได้ว่าอะไรนะครับก็จริงๆแล้วถือว่าเป็น นานทีปีหนนะฮะเป็นความสุขของประชาชนเพียงแต่ว่าในการสังสรรค์เนี่ยก็อยากจะขอความร่วมมือก็คือหนึ่งก็คือว่าใจเขาใจเรานะครับก็อย่าไปเปิดเพลงเสียงดังให้ก่อให้เกิดความเดือดร้อนรำคาญนะครับอย่าให้มีเรื่องยาเสพติดอย่าให้มีเรื่องของเมาสุราทะเลาะวิวาทนะครับเพราะทุกๆปีที่ผ่านมาเนี่ย มีการดื่มสุรามีการเปิดเพลงเสียงดังซึ่งจะนำมาซึ่ง การทะเลาะวิวาทนะรวมถึงการมีอาวุธปืนด้วยซึ่งถือว่าเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมาย นะครับแล้วจะฝากถึงในส่วนของผู้ประกอบการพูลวิลล่าเองนะครับก็ขอให้ช่วยคัดกรอง นะครับแขกหรือนักท่องเที่ยวที่มาเข้าพักด้วยนะครับว่าเป็นคนลักษณะไหนอย่างไรนะครับเพราะถ้าเกิดเหตุทุกครั้งเนี่ยเมื่อเกิดเหตุการณ์ร้ายแรงต่างๆนะครับมันจะมีผลกระทบถึงผู้ประกอบการพูลวิลล่าด้วย นะครับ ก็จะฝากตรงนี้ด้วยแล้วก็ เดี๋ยวจะฝากเรื่องของการคัดกรองแขกนิดนึงนะครับแล้วถ้ามีเหตุด่วนเหตุร้ายหรือมีเหตุสำคัญอะไรก็ขอให้รีบแจ้งทางสภ.ชะอำหรือสถานีตำรวจที่ท่านประกอบการอยู่นะครับเพื่อตำรวจเราจะได้เร่งไประงับรีบไประงับเหตุนะครับเพื่อจะได้ไม่ให้เกิดเหตุร้ายแรงมากกว่านี้นะครับ
ความคืบหน้าโครงการการป้องกันปราบปรามอาชญากรรมเชิงรุกค่ะ พลตำรวจตรีวันชัยธานธรรมผู้บังคับการภูธรจังหวัดประจวบคีรีขันธ์พันตำรวจเอกอำนาจโฉมฉายรองผู้บังคับการภูธรจังหวัดประจวบคีรีขันธ์พันตำรวจโทจักรพัฒน์จันเที่ยงรองผู้กำกับการปราบปรามสถานีตำรวจภูธรหัวหินประชุมประสานความร่วมมือกับเทศบาลเมืองหัวหินเพื่อร่วมกันขับเคลื่อนโครงการ Smart Safety Zone 4.0 สร้างความเชื่อมั่นอุ่นใจปลอดภัยในชุมชน ตามนโยบายของพลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุข ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ในพื้นที่เทศบาลเมืองหัวหิน ที่ห้องประชุมพูนสุขเทศบาลเมืองหัวหินเวลา 10 นาฬิกาวันที่ 19 ธันวาคม 2514 โดยมีนายนพพรวุฒิกุลนายกเทศมนตรีเมืองหัวหิน นายจิรวัฒน์พามณีปลัดเทศบาล เจ้าหน้าที่ทีมงานรักษาความสงบ งานประชาสัมพันธ์ เทศบาลเมืองหัวหิน และคณะทำงานเครือข่ายป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมเชิงรุกสถานีตำรวจภูธรหัวหินร่วมการประชุม โครงการ Smart Safety Zone 4.0 ที่ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้จัดขึ้นนั้น โดยมีเป้าหมายคือ พัฒนารูปแบบวิธีการป้องกันอาชญากรรม โดยใช้นวัตกรรมและยึดประชาชนเป็นศูนย์กลาง ตามแนวคิดเรื่องเมืองอัจฉริยะ และการบูรณาการการทำงานร่วมกันครั้งนี้เพื่อสร้างความเชื่อมั่น อุ่นใจและปลอดภัยในชุมชน โดยจะมีการสำรวจกล้อง CCTV ในพื้นที่ เตรียมปรับมุมกล้อง และบูรณาการการใช้งานกล้องร่วมกัน พร้อมติดตั้งเพิ่มเติม ติดตั้งเสาสัญญาณ SOS เพื่อประชาชนสามารถแจ้งเหตุด่วนได้ทันที อีกทั้งเตรียมนำนวัตกรรมสมัยใหม่มาใช้เพื่อประสิทธิภาพในการป้องกันอาชญากรรมร่วมกัน กับหน่วยงานในท้องที่ ปรับภูมิทัศน์ของพื้นที่เสี่ยงให้เป็นพื้นที่ปลอดภัย สร้างการมีส่วนร่วมกับภาคีเครือข่าย เพื่อช่วยระวังป้องกันสร้างความเป็นเจ้าของพื้นที่ร่วมกัน เตรียมนำร่อง 3 ชุมชนดังนี้ ชุมชนแนบเคหาสน์ชุมชนเขาน้อยและชุมชนทางรถไฟ เนื่องจากช่วงวันหยุดยาว รถล่องใต้จึงมีความหนาแน่นประชาชนชิงเดินทางกลับภูมิลำเนาค่ะ เวลา 12 นาฬิกาวันที่ 19 ธันวาคม 2514 ผู้สื่อข่าวรายงานบรรยากาศสภาพจราจรบนถนนเพชรเกษมทางหลวงหมายเลข 4 ฝั่งขาล่องใต้ บริเวณช่วงตัวอำเภอเมืองประจวบ มีปริมาณรถที่วิ่งสัญจรบนถนนเพชรเกษม มุ่งหน้าลง 14 จังหวัดภาคใต้ รถมีจำนวนมากขึ้นตามลำดับ และหนาแน่นรถติดยาวเกือบ 3 กิโลเมตร ตามจุดสัญญาณไฟแดง ช่วงระหว่างหลักกิโลเมตรที่ 309 ถึง 311 ในขณะเดียวกันช่วงเขตพื้นที่อำเภอปรานบุรี และอำเภออื่นทั้ง 8 อำเภอ เจ้าหน้าที่กรมทางหลวงได้นำแท่งแบรีเออร์ ปิดยูเทิร์นจุดเสี่ยงต่างๆ เพื่อป้องกันอุบัติเหตุ พร้อมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรได้ควบคุมสัญญาณไฟตามแยกต่างๆ ด้วยระบบควบคุมด้วยมือ เพื่อเปิดสัญญาณไฟเขียวให้นานกว่าเดิม เพื่อเป็นการระบายรถเพื่อไม่ให้ติดสัญญาณไฟแดงเป็นระยะเวลานาน ขณะที่ทางด้านอำเภอปรานบุรี นายอำเภอปราณบุรีนายปรีดาสุขใจ ได้ร่วมกับเจ้าหน้าที่อาสาสมัครหน่วยกู้ภัยมูลนิธิสว่างแผ่ไพศาลธรรมสถานปราณบุรี เจ้าหน้าที่ตำรวจ เจ้าหน้าที่แขวงทางหลวง และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ปล่อยแถวออกบริการประชาชน เพื่ออำนวยความสะดวกบนถนนเพชรเกษม และตั้งจุดบริการประชาชนที่วิ่งสัญจรไปมา เกิดเหตุไฟไหม้ต้อนรับปีใหม่ เนื่องจากจุดเทียนไหว้พระแล้วลืมดับไฟไหม้วอดได้รับความเสียหายค่ะ เมื่อเวลา 10 นาฬิกาวันที่ 30 ธันวาคม 2564 ร้อยตำรวจโทนวรักษ์ สิมมารา รองสารวัตรสอบสวนสถานีตำรวจภูธรหัวหิน ได้รับแจ้งจากศูนย์วิทยุ 191 จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ มีเหตุเพลิงไหม้บ้านพักภายในโรงเรียนสมทวิน ตำบลหัวหิน อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ พร้อมด้วยนายจิรวัฒน์ พามณี ปลัดเทศบาลเมืองหัวหิน พันตำรวจเอกหงพรมวิสิทธิ์ชนะชัย ผู้กำกับสถานีตำรวจภูธรหัวหิน พร้อมรถน้ำงานป้องกันบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลเมืองหัวหิน และอาสาสมัครทีมบรรเทาหน่วยกู้ภัยมูลนิธิสว่างหัวหินธรรมสถาน เข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุ ในที่เกิดเหตุเป็นบ้านอยู่ภายในโรงเรียนสมทวินหัวหิน บริเวณชั้น 2 ของบ้าน มีกลุ่มควันขนาดใหญ่ เจ้าหน้าที่บรรเทาสาธารณภัยเทศบาลเมืองหัวหิน และอาสาสมัครบรรเทาสาธารณภัย หน่วยกู้ภัยมูลนิธิสว่างหัวหินธรรมสถาน ใช้น้ำดับและระบายควันประมาณ 20 นาทีเพลิงจึงสงบ เจ้าหน้าที่ร้อยเวรเข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุเป็นห้องพักจากการสอบถามนายกระมลพงษ์วัฒนจิตเจ้าของบ้านเล่าว่า พ่อของตนจุดธูปไหว้พระในห้องพระ จากนั้นพ่อของตนลงมาทำธุระด้านล่างของบ้านจนมีคนเดินผ่านมาเห็นกลุ่มควันขนาดใหญ่ จึงได้รีบโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจ อย่างไรก็ตามทางเจ้าหน้าที่พนักงานสอบสวน อยู่ระหว่างสอบสวนเจ้าของบ้าน ถึงสาเหตุของการเกิดเหตุการณ์ในครั้งนี้ต่อไป และทั้งหมดนี้นะคะก็คือการรายงานสถานการณ์ข่าวภายในวันนี้ค่ะ คุณผู้ชมนะคะสามารถติดตามการรายงานข่าวได้ใหม่ในทุกวัน ผ่านทางช่อง 4 GN cabletv หรือผ่านทางช่องทางโซเชียลมีเดียต่างๆได้ทางเพจ Facebook Instagram YouTube Twitter และ TikTok ได้ที่ GTV NEWS cabletv หรือติดต่อโฆษณาประชาสัมพันธ์ได้ที่บริษัทเคเบิลหัวหินจำกัด โทร 062-965-2444 ค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ